สวัสดีวัน ที่ 30 นะคะ วันนี้ จะพามากินข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มข้าวเปียกนะคะข้าวเปียกเจ้าดัง สกลนครนะ ตั้งแต่เกือบ30 ปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้วนะร้านเนี้ย ระวังรถ รถเยอะค่ะ มอเตอร์ไซค์ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รถเยอะมากเลยค่ะ เลิกงาน ไป อย่าฟ้าวนะคะ โอเค ข้าวเปียกค่ะข้าวเปียก ปกติว่าจะมากินปากหม้อร้าน พี่ป้อม แต่เขาปิดค่ะ ข้าวเปียก ข้าวเปียก อันนี้ก็น่ากิน โอเค